เอ้ย อันนี้เป๊ปซี่ อันนี้มะยม อาบน้ำแล้วนะคะ อาบเสร็จก็พามาชมวิว ริมแม่น้ำ นะ อาบน้ำแล้ว ชมวิวชมวิวชมวิวสวยไหม ชมวิวชอบไหม ชอบไหม มะยมชอบไหม เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ <laughs> อยากออกเอ๊ะเห็นไหม ดูดิชนขนาดไหน ดูชี้ชนขนาดไหน เห็นไหม เอ๊ะ เป๊ปซี่ เจ๊ อาเป๊ปซี่ ดูดิมะยม อาบน้ำแล้ว <laughs> อาบน้ำแล้วนะ ฮะ มาอยู่เป็นเดือนแล้วยังไม่มีใครเอาไปเป็นลูกเลย ตัวนี้เหมือนกัน ตัวกระเปียกหนึ่ง ฮะ ตัวกระเปียกหนึ่งเป๊ปซี่ จะปีนจะปีน อาจารย์เอ อาจารย์เอ